ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะคะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้นะคะแอดได้ข่าวว่าเลขดับของเซียนนอนฟาร์มเนาะค่ะเป็นที่แม่นยำ ถ้ามีตัวนี้บ่ต้องลงทุนเนาะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้เฮาสิมาไปสัมภาษณ์เพิ่นสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้แอดก็สิพาไปสัมภาษณ์ เลขดับสูตรดับดับอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะของเซียนนอนฟาร์มพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณพ่อคะสวัสดีค่ะ อันนี้มาหอดมาถึงเซียนนอนฟาร์มติค่ะคุณพ่อค่ะ
เพิ่น เซียนนอนฟาร์ม
ค่ะเป็นจังไหนเนาะค่ะคุณพ่อค่ะคือว่า10บ้านซาหาบ้านลือคือว่าเฮ็ดสูตรดับนี่คือว่าดับอยู่เลยแมันบ่ค่ะพ่อ
ดับอยู่เลยตายสนิทเลย
ตายสนิทเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะคันว่าดับนี่คือตายสนิทเลยเนาะพ่อเนาะ
บ่มาเลยบ่เข้าเลย
บ่เข้าเลย ค่ะโอ้กันย้อนให้บ้านนี่เพิ่นว่าก่อนสิซื้อเลขนี่ให้ไปเบิ่งของเซียนนอนฟาร์มก่อนว่าตัวใดดับถ้าเพิ่นว่าตัวใดดับนี่คือว่าบ่ต้องลงทุนเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะบัดนี้งวดวันที่16เมษายนนี่เนาะค่ะพ่อค่ะนี่บ่ค่ะที่กำลังเขียนมันหยังนี่พ่อเห็นแต่1กับ8นี่
เนี่ย 1 18กับ10
โอ้อันนี้เป็นดับบ่พ่อ
เป็นตัวตั้ง
ตัวตั้งโอ้ค่ะ
เป็นตัวตั้งลงไปเรื่อยๆ
อ๋อสูตรนี้เฮาเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งได้เลยแม่นบ่ค่ะ
ได้อยู่
โอ้บ่ได้แพงสูตรดอกติพ่อ
บ่แพง แม่น
เอาค่ะลองเบิ่งดูพ่อบัดนี้
เอา68บวกตลอด
ค่ะ เอาเสียงดังเยอะจักหน่อยก็ได้เด้อพ่อเด้อ <coughs> FC ค่อยสิบ่ฮ้อนให้ทางช่องเด้อค่ะว่าคือ บ่ได้ยินเสียงเนาะแอดมันใส่โทรศัพท์รุ่นใดภาสิว่าอีกแล้วพ่อ
เอา68บวกตลอด6บวก1เท่ากับ7 8บวก8เท่ากับ6
ค่ะ
แล้วก็เอา68บวกตลอด
ค่ะ
จนมาลงตัว18 3 4 68บวกตลอด ได้9 9 2 6 8 5 0คันบวกลงอีกมันจะลงตัวได้18นี่คืออยู่เลย นี่ นี่ นี่นี่แหละตัวดับ บานนี้เลขล่าง
ห่วย อันนี้ดับบนดับบน
ดับบนดับบน
อันฟังนี่บนเนาะดับบน
บนดับบน
ค่ะ ค่ะคุณพ่อเพิ่นบ่เคยออกคลิปจักเทื่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดก็
ล่าง
นั่นบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
6บวก1เท่ากับ7 8มันมีสักลงมาเอา 6 8บวกตลอด6บวก7ได้13เมื่อมีตัวทด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
6 6 8ได้9ได้4 6 8ได้5ได้2นี่แหละ
ที่มาที่ไปของเลขดับเนาะพ่อเนาะ
ที่มาที่ไป ของเลขดับ เดี๋ยว ขยายออกมา76
ค่ะ
34 92 50โอ้ยมือสั่นๆเลย
คือสั่นพ่อตื่นเต้น
มันตื่นเต้นโพดบ่เคยเข้ากล้องจักเที่ย
บ่ต้องตื่นเต้นพ่อบ่ต้องตื่นเต้น เดี๋ยว FC สิว่าโอ้ยพ่อพารวยเจ้าก็บ่อัน
มัน
เจ้าก็บ่คุยให้เพิ่นมันลึงเพิ่นก่อนเนาะค่อยสัมภาษณ์ได้แอดเคยถือว่าได้พ่อ พ่อบ่ต้องตื่นเต้น
สิมาหลายเที่ยอยู่บ่พอจักเที่ย
จ้ะใจเย็นๆพ่อใจเย็นๆ บ่เป็นหยังค่ะค่อยๆค่ะอธิบายให้เพิ่นฟังแหน่พ่อ
คันเด้อ จะอธิบายบัดนี้ คันมันมา76 76 67มันเป็นตัวกลับมันเด้ครับนี่
โอ้
คันมา34เนี่ย43เขาต้องซื้อ
โอ้
คันมา29 92ก็บ่ต้องซื้อคันมา 05 50ก็บ่ต้องซื้อ
อืม อืมอืม
78 87นี่กลับกันเลย36 63 94 49 52 25นี่มันมา25ก็อย่าซื้อ52
อืม
มันเป็นตัวกลับ
คือว่าดับทั้งกลับทั้งตรง
แม่น
ดับทั้งกลับทั้งตรง
ทั้งกลับทั้งตรง
อืม สูตรดับขาดนี่คือดับ แม่นตรงกระดับแม่นกลับกระดับว่าเท่าไป
แม่นแม่น
ถ้าติดซุ่มนี่ก็คือว่าบ่ต้องลงทุนเนาะพ่อเนาะ
บ่ต้องลงทุนดอก แม่น
อืม
ดังมากก็สร้าง
อืม
ตัวละ5 ล้านก็อย่าไปซื้อคันมันมาจังซี้
โอ้ แม่นเจ้าสิประมูลมาตัวละจักบาทก็อย่าอันนี้ดับอยู่แน่นอนแม่นบ่พ่อ
แม่น อยู่ข้างมั่งเลย
อืม
แต่เฮ็ดมา10งวดนี่ก็บ่มีเข้าจักตัวเลย
โอ้10งวดแล้วบ่เข้าจักโตเลยนะพ่อสูตรนี่
บ่เข้าจักตัวเลย
อืม คือว่า
แต่ว่า เฮ็ดสูตรอันถูกนี่มันบ่ มั่นใจปานใด
อืมแต่ว่าคันสูตรดับนี่คือเต็มร้อย
สู ตรดับนี่ใครอยู่มันเฮาซื้อมันเฮาบ่กล้าลงทุนหลาย
ค่ะ
คั
อืม
นดับ76นี่ คันเฮาซื้อก็ซื้อ77ไปจังซี่
อืม
75ไปจังซี่
ได้แม่นบ่พ่อคะอืม
ได้ คันดับ78จังซี่เฮาก็ซื้อ79
อืม
ซื้อข้ามกันเอา
โอ้ซื้อขามได้เนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นคัน 35 36จังซี่มันมาแฮงนี่เฮารัด35กับ37
อืม โอ้ค่ะ
เนี่ยสูตร
อืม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  แต่ว่าคันเป็น773นี่ก็ได้เนาะเพราะว่า8ผ้าเครื่องนี่ก็สิเป็น 73
แม่นแม่นแม่น 73 79ก็ได้
โอ้ค่ะ
94สิเป็น95ก็ได้
อืม
95 93ได้
อืมอืมอืม
ว่าแต่อย่าให้มันต่ำเป็นดับ
โอ้อย่ามันต่ำเป็นดับ
คัน52ก็เป็น53 54 จังซี่ได้ว่าซั่นเถอะ
ค่ะ ค่ะ
0550นี่เป็น5115ได้
โอ้ ใกล้เคียงใกล้เคียงซื้อได้
ใกล้เคียง ซื้อใกล้เคียงเอา
โอ้ซื้อใกล้เคียงได้แต่ว่าอันนี้ก็ ทางช่องเนาะค่ะพ่อค่ะเพราะว่า บ่มีโอกาสที่ได้สัมภาษณ์นะนี่มื้อนี้เห็นโตเป็นๆของเซียนนอนฟาร์มเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งมื้อนี้พ่อโตเป็นๆฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะซึ่ง เซียนนอนฟาร์มนี่ได้ส่งไปทางไลน์ให้แอดมินตลอดเนาะค่ะแต่ว่าบังเอิญว่าแอดมินนี่ภารกิจหลายซะเหลือเกินพี่น้องก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปลงให้เพิ่นเนาะค่ะมื้อนี้มาพ้อเพิ่นโตเป็นๆก็เลยได้เอาฝากเอาต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าถ้าเฮามัก ว่าสูตรที่เลขดับนี่หรือว่างวดนี้เฮาสิบ่ทันได้เชื่อก็ได้เนาะพ่อเนาะแม่นบ่
แม่นแม่น
ให้เอาแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งงวดหน้าว่างวดวันที่16เมษายนนี่สิมาหรือบ่มา ถ้ามันเป็นไปตามคุณพ่อเพิ่นว่าเฮาก็แคปไว้เป็นตัวอย่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเพิ่นก็อยู่บ้านใกล้เคียงกับแอดมินเนาะค่ะแอดก็สิได้ตามได้ง่ายเนาะค่ะ สูตรเลขดับดับสนิทค่ะดับอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
ดับอยู่เลย
สูตรดับอยู่เนาะพ่อเนาะ
คันมันกล้วยก็ผูกใส่อันสันดังมันล่ะไปบ่ได้ดอก
ไปบ่ได้
<laughs> อยู่สั่งมั่ง
<laughs> ไปบ่ได้แล้วเนาะอยู่สังวังแล้วเนาะพ่อ
<laughs> อยู่สั่งมั่ง เคยเฮ็ดมาบ่มีพลาดนะ
ค่ะ
ส่งไปให้ทุกคนว่า
ค่ะ
แต่ซุ่มเขาเบิ่งเขาก็ว่าโอ้ ลงทุน บ่ได้ลงทุนหลาย
ค่ะ คือว่าเฮา ตัดต้นทุนเฮาไปได้หลายเด้พ่อบ่ถึงถ้ามันดับอยู่อีหลีนี่เนาะค่ะถ้ามันเป็นไปได้ค่ะว่าดับอยู่
แม่น ดับอยู่
จาก เฮาสิเสียเงินหลายบาทนี่เฮาสิได้หยิบลอตเตอรี่หลายใบเฮาสิได้หยิบแข็งๆเลย
จังซุ่มเขาเจ้าเบิ่งมาใน ไล่ผู้นั้นผู้นี้ให้มาน่ะคันมาตำเลขดับนี่
ค่ะ
ผมก็บ่ซื้อคือกัน ตัดออกไปเลย
ค่ะถือว่าแม่นเจ้าสิประมูลมาจักแสนจักล้านก็คือตัดออกเลย
2 ล้านกับขึ้นมาตำนี่ก็อย่าไปซื้อ
เป็นจังซี่
คันซื้อก็ซื้อหลีกออกไปเลย79 7 76นี่ก็บ่ได้ต้องเป็น75 75 74จังซี่
ค่ะ
ต้องซื้อหลีกออกแบบนี้
ค่ะค่อยสิได้เนาะพ่อเนาะ
จังสิได้
ถ้าว่าดับอยู่นี่ห่วยแอดก็สิพิจารณาแล้วพี่น้องค่ะ
โอ้ยจะส่งมาเนี่ยงวดที่10
งวดที่10เนาะพ่อเนาะ
เหมือน
ดับอยู่10งวดติดเนาะพ่อเนาะ
ทั้งติดสนิทเลย
สนิทเลย โอ้ยบัดนี้ล่ะบัดนี้แฟนคลับก็สิถ้า พี่น้องท่านใดที่ยังเข้ามาเบิ่งมาชมใหม่เนาะยังบ่เชื่อเนาะพ่อให้แคปหน้าจอไว้เบิ่งได้เลยเนาะพ่อเนาะ อันนี้มันเป็นสูตรได้มาแต่ไสพ่อหรือว่า
คิดเอา
คิดเอา
ที่แรกก็
ก็เลย
เฮ็ดลองเบิ่งคิดไปเรื่อยๆเอ้า เข้าท่าตัวนี้เลยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ส่งไปให้ซุ่มมักอันมักเล่นหลายๆอันหมดเทื่อละหมื่นสองหมื่นสิ คันเอาเลขดับไปให้เขาเบิ่งเขาก็ตัดออกเลยตัวมันดับออก เขาถือคนละหมื่นสองหมื่นจังซี่ เขาก็ว่าหมดหลายหมด 4-5 พันจังซี่เขาเจ้าก็ได้เลย
เออ โอ้แม่นเนาะ
คันว่าเอาสูตรดับไปนี่เขาเจ้าหมดเป็นหมื่นสองหมื่นพุ่น
โอ้เขาเจ้า
บ่คุ้ม
เขาเจ้าก็ save ต้นทุนลงมาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อันนี้ก็ถือว่าแบ่งปันแนวทางที่สวยงามค่ะพ่อค่ะ ค่ะจังใดก็ถือว่ามีประโยชน์กับผู้มักเสี่ยงโชคเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้ก็
อันนี้บ่แม่น44ได้94
94คุณพ่ออยากสั่นจักหน่อยค่ะคุณพ่อตื่นเต้น
จักเป็นจังไดว่ามัน สากเข้ากล้อง
สัก
<laughs> บ่เคยมาสัมผัส
ค่ะ ค่ะ อันนี้คุณพ่อเพิ่นก็ อยู่นำบ้านนี่แหละค่ะพี่น้องก็เพิ่นเป็นผู้เฒ่าไทบ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นอาจสิตื่นเต้นแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
บ่เคยเข้ากล้องจักเทื่อ
ค่ะเอาบัดนี้ทางช่องก็สิขอบคุณคุณพ่อหลายๆเดี๋ยวสิให้เสมียนมาคัดลอกแบบงามๆให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะคุณพ่อ
ครับครับ
อันนี้เป็นลายมือคุณพ่อค่ะคุณ เซียนนอนฟาร์มค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิเสมียนทางสุพารวยมาคัดลอกให้อีกเทื่อนึงเด้อค่ะ ค่ะ ค่ะคุณพ่อคะทางทีมงานทางช่องก็ขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็นสูตรดับของเซียนนอนฟาร์มเนาะค่ะพี่น้อง สูตรดับอยู่สูตรนี้ดับมาแล้ว10งวดติดๆคือว่าบ่เคยผิดพลาดเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าพี่น้องท่านใด แคปหน้าจอไว้เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะดับบน76 34 92 50ค่ะพี่น้องดับบน ทวนอีกเทื่อนึงเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะที่แคปหน้าจอบ่เป็นเนาะค่ะดับบน76 34 92 50ค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้ดับล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ78 36 94 52อันนี้ก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะสูตรลดต้นทุนเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าพี่น้องท่านใด ยังบ่เชื่อเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าตัวเลขทุกตัวเขาได้ลดได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้สูตรดับอยู่10งวดแล้วบ่เคยพลาดเนาะค่ะงวดนี้เป็นงวดที่11พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะว่าการตัดต้นทุนเฮาสิเป็นจังใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าได้ผลหรือบ่ได้ผล ทั้งนี้ทั้งนั้นแอดก็ให้ใส่ความพิจารณาไต่ตองให้ถี่ถ้วนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ให้ว่าเป็นแนวทางฝากต้อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะทางช่องก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องประหยัดงบประมาณเนาะค่ะค่ะคลิปนี้นะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกท่านเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมมาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะแคล้วคลาดจากภัยอันตรายใดๆทั้งปวงเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นโรคร้ายๆในตอนนี้เนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เขามาเป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองค่ะให้ครอบครัวหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมค่ะพี่น้องค่ะให้ อยู่ดีสำบายสู่คู่สู่คนเนาะค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ